สวัสดีครับสวัสดีครับตอนเย็น เอ่อ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่าน ทุกทุกท่านทุกๆคนวันนี้ <coughs> ขึ้นลายกรงนก ฟักทองซี่คู่เนาะ ผมขึ้นเรียบร้อยแล้ว เอ่อมาดูกันว่าจะสวยไหมจะเอามาให้ดูกลางแจ้งเนาะเพราะว่าถ้า ไปดูในห้องมันอาจจะ ลายตาภาพไม่ชัด ก็เลยเอามาให้ดูข้างนอกชัดๆเนาะ ก็น่าจะเสร็จพรุ่งนี้ไอ้ตัวนี้มันทำยาก ไอ้ฟักทองซี่คู่นี่ทำยากมาก ก็เพิ่มลายให้นะครับเนาะก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะใส่ลาย เป็นทรงใหม่ อาจจะเป็นทรงเก่านะที่ผมเคยทำ แต่ เพิ่งจะมี มีคน สั่งให้ทำเนาะตัวนี้ กรงนกซี่กรงฟักทองซี่คู่เนาะ นี่ครับ ตรงนี้ผมจะใส่ตัวหนอนให้เนาะ ใส่ แล้วก็มาใส่ลายตรงนี้ ตัวนี้เป็นลายขัดแต่ใส่ตัวหนอนล็อกไว้ตรงนี้ แล้วก็มาล็อกข้างล่างด้วย แล้วก็มันจะเป็นซี่คู่เนาะ ซี่จะเป็นซี่คู่ ดูแล้วก็ สวยดีเนาะ ครับ ก็ในอนาคตอาจจะ ทำตัวนี้ แต่จะทำเป็นกรงจักรตรงนี้เนาะเป็นลาย เอ่อเป็นลายลูกศร ลายตัว วี ตรงนี้ ลายลูกศรเนาะ จะทำประกอบกันเนาะ แล้วก็จะยากมากแต่ ถ้ามีเวลาจริงๆถึงจะทำ แต่นั้นน่าจะใช้เวลานานมาก ก็พูดไว้เฉยแต่ไม่ <laughs> ทำยาก แต่ทำไว้ให้ดูเฉยอาจจะ สวยครับตัวนี้ โอเคนะ ใส่ ดูข้างในเนาะ ติวไม้ไผ่ติวไม้ไผ่นี่ผมจะทำเอ่อ เรา ให้เนียนกว่าเดิมเนาะอาจจะไม่ขรุขระเหมือนเดิมละ ก็เพิ่มความเนียนเพราะว่าอย่างอื่นมันมันร้อยเปอร์เซ็นต์หมดแล้ว แล้วแต่ความละเอียดเนาะอันนี้ครับพรุ่งนี้เสร็จถ้าเสร็จแล้วจะมาให้ดูอีกทีหนึ่ง อาจจะไปนั่งตรงที่ทำงาน จะให้ดูเนาะ แล้วก็ ทรงกอง ยักษ์ ก็ จะใส่คอนให้เพราะเพิ่งจะทำเมื่อวานว่าจะใส่ มันไม่ได้ใส่เนาะมันมันมืดก่อน ก็ ให้มาดูกลางแจ้งว่าจะสวยไหม ครับ อันนี้เนาะ ก็มีคนทักเข้ามาเนาะ ในเพจ ถ้าเป็นกรงใหญ่กรงใหญ่นี่ สามพันห้านะครับ สามพันห้า จะมีหัวหรือว่าไม่มีหัวก็เท่าเดิมเพราะ หัวผมแถมไปแล้วเนาะ ราคาเท่าเดิมเดี๋ยวถ้าสั่งมาก็ค่อยคุยกันอีกทีหนึ่ง มา ให้ดูกลางแจ้งเนาะดูชัดๆเลย นะครับ นี่เป็นคอนข้างในมัน แต่ผมจะใส่คู่ขนานตรงนี้เข้าไป ผมจะใส่ ขนาน ข้างหลังไปเนาะตรงนี้ ยิงยาวไปเลย ผมจะยิงยาวไปเลยถ้ายิงสั้นมันจะดูเกะกะ ดูแล้วมันจะมันเกะกะข้างบนเนาะมันยิงยาว จะได้มีคอนเหยียบเยอะๆเนาะ โอเคนะครับ หนัก ก็ ก็ใส่ตัวหนอนคู่ให้ ข้างบน เวลาแฝนเนี่ยมันจะมองเห็นนก ถ้าใส่ข้างล่างแล้วมันจะมันจะมืด มันจะมองไม่เห็นนกเนาะ โอเค ดูก้นมา อันนี้คือทรงกองยักษ์ และอีกใบคือ ทรงกองธรรมดาเนาะ อันนี้ใส่คอนกึ่งให้เนาะ คอนกึ่งปกติทำเองสวยกว่าเนาะแต่ ยังไงก็สั่งมาแล้วก็ใส่ไปเลย อันนี้ นะครับ ก็เป็นทรงกองธรรมดาแต่ใช้หวายนะเมื่อกี้ก็หวายนะครับ แต่ฟักทอง ซี่คู่ก็เป็นเครือไม้ ถ้าหวายมันจะไม่เป็นทรงนะแต่ยังไม่เคยลองทำ เพราะว่า ตอกมันแข็ง ถ้าหวายน่าจะเสียรูปเสียทรงหรือเปล่าแต่ไม่รู้แต่จะลองทำดู นะครับถ้ามีคนสั่งนะ เหมือนกันครับ ลายใจหัวเหมือนกัน เหมือนกันหมดแล้วก็อันนี้เป็นหวายเนาะ ก็รอเก็บรายละเอียดแล้วก็พ่นสี รอเพื่อนมันก่อน ก็เพิ่งได้สาม สามก็น่าจะเหลือเก้า เก้าก็ใช้เวลาคงจะไม่นานเท่าไหร่วันนี้เอามาผึ่งแดดหน่อยนึง เอามาเอ่อ คว่ำลงนี้ เพื่อให้แดดส่องก้นมัน เนาะ ผมจะไม่ตั้งขึ้นเนาะ ต้องส่องให้มัน ให้มันโดนข้างใน จะได้ รอเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆ นะครับ ถ้าหวายมันจะละเอียดแล้วก็สวย ถ้าใช้หวายทำลายเนาะมันก็ รอดูตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ <laughs> การใส่ประตูนี่ยากยากยากมากยากทุก มันยากทุกจุดอะ ตั้งแต่ใส่ลายตัวนี้แล้วเพราะว่ามันเป็นคู่เนาะ มันเป็นคู่แล้วเราจะใส่ยังไงให้มันเป็นลายอย่างนี้ ก็มานั่งคิดนานเหมือนกันแต่ ก็สำเร็จ ก็โอเคนะครับวันนี้ ก็เอามาให้ดูกลางแจ้งให้ดูชัดๆเนาะว่า งานไปถึงไหนแล้ว ช่างต้อมทำไปถึงไหนแล้ว ก็วันนี้วันหน้าวันไหนก็ไม่รู้จะมีปัญหาอะไรเข้ามาอีกนะ แต่ ยังไงมันสู้แล้วก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมาคนขายสุ่มแฟมิลี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่างต้อมนะครับสวัสดีครับ